ให้เราเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือสดุดีบทที่1หนังสือสดุดีบทที่1นะคะได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรียบร้อยแล้วและแน่นอนว่าถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะอยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิมแต่มีส่วนอย่างมากในการสอนเราในการดำเนินชีวิตภายใต้พันธสัญญาใหม่ด้วยและก็รวมถึงถ้าวันใดเรายังไม่ขึ้นไปบนสวรรค์นี่จะยังเป็นเส้นทางที่เราต้องดำเนินต่อไปอีก สดุดีบทที่1ข้อ1บอกว่าความสุข คำแรกเลยนะคะความสุขคำนี้เป็นคำเดียวกันกับคำว่าพระพร ความสุขและพระพรคือคำเดียวกันเราสามารถใช้ทดแทนกันได้พระคัมภีร์บอกว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่ของคนที่ชอบเยาะเย้ย เราเคยได้ยินมามากมายนะคะเวลาที่หลายๆคนดำเนินชีวิตโดยดูจากว่าคนอื่นแนะนำยังไงบ้าง เวลาเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเราอยากจะทำนู่นทำนี่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราไปขอคำแนะนำการขอคำแนะนำจากคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วการขอแนะนำจากคนที่เป็นผู้รู้เป็นเรื่องที่ดีแต่เราต้องใช้วิจารณญาณอย่างมากในการที่จะรับคำแนะนำของคนเหล่านั้นมาประพฤติมาปฏิบัติในชีวิตของเราเพราะว่าบางครั้งคำแนะนำของเขาไม่ได้ก่อให้เกิดผลที่ดี ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเวลาที่เด็กๆไปโรงเรียนแล้วก็อ่านหนังสือไม่ทันอาจจะไปปรึกษาเพื่อนว่าทำยังไงดีเพื่อนสอนให้ลอกกัน หรือว่าอาจจะมีการสอนการทำธุรกิจแบบที่อุ้ยเธอใต้โต๊ะนิดใต้โต๊ะหน่อยไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยธุรกิจเธอจะได้เดินได้ถ้าเธอไม่ให้เนี่ยเธอไม่มีวันหรอกที่จะเข้าไปถึงจุดนั้นได้ไม่มีวันหรอกที่เธอจะได้งานนี้เข้ามา หรือในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะถูก ยุแยงตะแคงรั่วให้เลิกกันซะหรือว่าให้นอกใจหรือให้ทำอะไรที่ไม่ดีดังนั้นการที่เราเลือกขอคำปรึกษาจากคน บางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างมากว่าเราจะเลือกฟังคำแนะนำของเขาไหมแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนสนิท แม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีสถานะทางสังคมแต่ว่าถ้าคำแนะนำนั้นเราตรวจสอบกับพระวจนะของพระเจ้าแล้วมันไม่ตรงกันเราก็ไม่ควรที่จะรับคำนั้นมา แต่ที่สำคัญกว่านั้นทำไมเวลาเรามีปัญหาเราถึงเลือกไปหาคนอื่นก่อนที่เราจะหาพระเจ้าล่ะ ทำไมเราต้องให้พระเจ้าเป็นบุคคลสุดท้ายเสมอ เวลาที่ขอคำปรึกษาจากคนอื่นทำแล้วไม่ได้ผลและสุดท้ายก็มาร้องห่มร้องไห้บอกพระเจ้าว่าพระองค์ช่วยด้วยเถอะไม่ไหวแล้ว ทำไมเราไม่ให้ตัวเองพ้นจากปัญหานานาประการโดยการก้าวเข้าหาพระเจ้าเป็นบุคคลแรกเพราะว่าพระองค์เต็มไปด้วยสติปัญญาและทางของพระองค์เมื่อพระองค์อวยพรให้แล้วมันไม่แฝงความเศร้าโศกเสียใจมาด้วยดังนั้นเรียนรู้นะคะว่าเราจะไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมเราไม่ยืนอยู่ในเส้นทางของคนบาปเส้นทางของคนบาปไม่ว่าเขาจะกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางใด เราเห็นว่าเขากำลังยกขบวนเดินกันไปเส้นทางนี้แต่ถ้ามันเป็นเส้นทางที่วิญญาณของเราเตือนเราแล้วว่าอย่าข้างในใจมันสะกิดนิดๆว่าอย่าทำนะอย่าไปนะเราอย่าไปเราอย่าไปอยู่ในเส้นทางนั้นอย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นเพราะอะไร เคยไปยืนอยู่ในที่ที่จำนวนคนฝูงชนเป็นอันมากเขากำลังไปในทิศหนึ่งไหมคะ แค่ยืนอยู่เฉยๆคุณก็ถูกเขา ผลัก ให้ไปในเส้นทางเดียวกันกับเขาแล้ว ดังนั้นอย่าไปยืนอย่าไปร่วมกับเส้นทางนั้นย้ายไปอยู่เส้นทางอื่นเส้นทางที่คนมองหาว่าโง่เขลาเส้นทางที่คนบอกว่าแคบลำบากเส้นทางขององค์พระเยซูคริสต์เราเลือกเดินทางนั้นดีกว่าแม้ว่าคนทั้งโลกจะบอกว่าเราผิดปกติแต่ถ้าพระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราในการเลือกของเรานั่นเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เราไม่ไปนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ไม่มีอะไรต้องอธิบายไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าคนที่ชอบเยาะเย้ย ไม่ใช่คนที่พระเจ้าพอพระทัยอยู่แล้วเราไปนั่งร่วมกับเขาเคยไปนั่งร่วมกับเพื่อนๆไหมคะแล้วเวลาเขาเล่าเรื่องตลกกันเราไม่ขำแต่เราก็ต้อง <laughs> ร่วมไปกับเขาด้วยไปนั่งอยู่ด้วยกันกับคนที่เขาเยาะเย้ยถากถางพูดจานินทาส่อเสียดว่าร้ายต่างๆแล้วเขากำลังหัวเราะกันมันเราจะทำยังไงคะ <laughs> เพื่อไม่ให้เขาไล่เราออกจากกลุ่มเราก็ต้องหัวเราะไปกับเขาด้วยสุดท้ายเราก็ต้องถูกลากไปกับเขาด้วยดังนั้นการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคุณเลือกแล้วว่าจะดำเนินตามเส้นทางที่พระองค์วางไว้ให้ชีวิตคุณจะมีแต่พระพรพระคัมภีร์ได้บอกต่อไปนะคะในข้อ2และข้อ3ว่าแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในปากอยู่ในใจเสมออย่างตอนต้นหญิงบอกว่าเราไม่ควรรอที่จะเปิดพระคัมภีร์อ่านหรือรับพระวจนะเฉพาะแค่เช้าวันอาทิตย์เท่านั้นคุณควรที่จะให้พระวจนะอยู่ข้างในเสมอเพื่อที่เมื่อวิญญาณของคุณเข้มแข็งเวลาเราจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดเวลาที่เราจะฟังคำแนะนำของใครหรือยืนอยู่ผิดเส้นทางข้างในมันจะสะกิดเตือนเราว่าเราออกเหอะจากจุดนี้อย่าไปยืนร่วมกันกับเขาอย่าไปทำด้วยกันกับเขาให้ออกจากเส้นทางนั้น และเมื่อเราทำเช่นนั้น ข้อ3บอกว่าเขาจะเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น เราเคยไปตาม ข้างทางเวลาไปตามธรรมชาติต่างๆเราจะเห็นว่าต้นไม้ไหนที่อยู่ใกล้ๆริมธารน้ำมันจะเจริญเติบโตงอกงามดี เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะหญิงอยู่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ บางนาตราด ข้างบ้านเนื่องจากเราเป็นหลังสุดท้ายแล้วมันอยู่ข้างคลองพอดีต้นไม้ไหนที่มันอยู่ริมรั้วซึ่งมันสามารถหยั่งรากออกไปด้านนอกได้ด้วยต้นตรงนั้นเนี่ยจะเขียวชอุ่มสวยดีเลยส่วนหญ้าในบ้านที่ปลูกเป็นสนามเลยนะคะ มันไม่เจอน้ำ ความผิดอยู่ที่นี่ไม่ยอมรดน้ำมันสุดท้ายมันก็ตายมันก็แห้งหมดหรืออีกฟากหนึ่งซึ่งเป็นรั้วที่ติดกับเพื่อนบ้านไม่ได้อยู่ใกล้น้ำมันก็ค่อยๆเหี่ยวแห้งไปต้นไม้ไหนก็ตามที่อยู่ใกล้น้ำมันจะเติบโต เราเมื่อให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ใกล้เราอยู่เสมอเป็นแหล่งชีวิตของเราอยู่เสมอเราดึงจากน้ำดีอยู่เสมอ เราจะไม่เหี่ยวแห้งเราจะเกิดผลตามฤดูกาลเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือฟิลิปปีบทที่1ฟิลิปปีบทที่1ได้บอกเอาไว้นะคะข้อ9และข้าพเจ้าขออธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง นี่เป็นคำอธิษฐานที่เปาโลอธิษฐานไปยังคริสตจักรเมืองฟิลิปปีเปาโลต้องการให้เขาจำเริญขึ้นในความรักเพราะว่าเราเกิดจากความรักพระเจ้าเป็นความรักพระองค์เป็นวิญญาณเดียวกับเราแล้วความรักอยู่ในเราแล้วเราสามารถรักคนอื่นได้แม้ขณะที่เราไม่รู้สึกอยากจะรักเลยแต่แค่ความรักเติบโตขึ้นอย่างเดียวบางครั้งก็ยังไม่พอเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และวิจารณญาณด้วยเราต้องเลือกอย่างถี่ถ้วนเพื่อที่ว่าอะไรคะข้อ10ท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐสิ่งใดประเสริฐที่สุดและเพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์และไม่เป็นที่ติได้ในวันแห่งพระคริสต์ นี่เป็นสิ่งที่เปาโลต้องการให้เกิดขึ้นนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้า ข้อพระคัมภีร์เป็นการดลใจจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือความปรารถนาของพระเจ้าที่จะให้เกิดขึ้นกับคริสเตียนทุกคนคือการที่เราเติบโตขึ้นในความรักมากยิ่งขึ้น เราจะต้องมีความรู้ความรู้ที่ว่านี้หมายถึงความรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเมื่อมีความรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเราภาวนาพระธรรมคือกล่าวพระวจนะทั้งกลางวันและกลางคืนในหนังสือโยชูวาบทที่1ข้อ8ก็ได้บอกเอาไว้เช่นกันเมื่อเรากล่าวอยู่เสมอเราก็จะจำเริญขึ้นเราจะเกิดผลเป็นอันดีอยู่เสมอเราควรจะมีวิจารณญาณว่าความรู้ใดที่เราควรจะนำมาใช้ความรู้ใดที่เราควรจะตัดออกไปเส้นทางไหนที่เราไม่ควรไปเราควรจะอยู่ในเส้นทางใดนั่งอยู่กับใครนี่เป็นทั้งหมดที่พระเจ้าต้องการให้เราได้เรียนรู้และทั้งหมดนี้เราไม่สามารถที่จะปัดไปได้ว่ารอวันหนึ่งไปบนสวรรค์ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบในขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ชีวิตเราก็ต้องมีจุดประสงค์ด้วยเหมือนกันชีวิตของเราที่จะต้องมีเป้าหมายด้วยเหมือนกันว่าเราอยู่เพื่ออะไรไม่ใช่อยู่เพื่อที่วันวันหนึ่งเราจะมีอะไรเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะมีความสุขสนุกสนานไปวันๆแต่เราต้องการใช้ชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเป็นพระพรกับคนเป็นอันมากเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นคำพยานให้กับคนอีกมากมาย เรายังมีอีกหลายๆคนนะคะในครอบครัวที่เราต้องการให้เขารับความรอดเรายังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เรารักเราห่วงเขาเรายังมีเครือญาติเรายังมีคนที่เราไม่รู้จักแต่เราก็อยากให้เขาเชื่อพระเจ้าด้วยทั้งหมดมาจากการที่เราดำเนินชีวิตคริสเตียนตามแบบที่พระเจ้าได้สอนเราเอาไว้ทั้งหมดมาจากการที่เรามีวิจารณญาณเราเรียนรู้ให้ความรู้เป็นตัวนำเราความรู้จากพระวจนะของพระเจ้าให้มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราใหม่ให้เราเลือกอย่างถูกต้องไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนจะเดินไปตรงไหนจะนั่งอยู่กับใครพระเจ้าจะสอนเราและชีวิตของเราทั้งหมดจะสามารถเรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่เป็นพระพรเป็นคำพยานให้กับคนเป็นอันมากชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติได้อยู่เสมอชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่าเป็นผู้รับใช้ไม่ต้องรอที่จะต้องมายืนอยู่หลังธรรมาสน์คุณเป็นผู้รับใช้ได้ทุกวันคุณสามารถที่จะออกไปปรนนิบัติรับใช้เป็นแบบอย่างและช่วยเหลือคนเป็นอันมากได้ผ่านทางชีวิตของคุณเองทั้งชีวิตให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้สอนให้เราได้เรียนรู้เอาไว้ว่าเราควรที่จะมีความรู้จากพระวจนะของพระองค์เราจะต้องกล่าวพระธรรมของพระองค์อยู่เสมอเราจะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่ของเราให้เรามีวิจารณญาณมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยเราจะได้เรียนรู้ว่าการดำเนินชีวิตของเราเราควรเดินบนเส้นทางใดควรจะยืนอยู่จุดไหนควรจะนั่งร่วมกับใครเพื่อที่ชีวิตของเราจะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ไม่เป็นที่ตำหนิได้ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนต้นไม้อยู่บนโลกใบนี้มันจะเติบโตขึ้นใบจะเกิดผลเป็นอันมากจะมีใบที่เขียวดกจะมีผลที่เกิดขึ้นเป็นอันมากเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอีกมากมายเข้ามาได้พึ่งพาเขาจะได้เห็นความดีของพระองค์ในชีวิตของเราเขาจะได้ริมรสกับความดีของพระองค์ในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดสอนเราทั้งหลายและขอให้ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ชี้นำทางเราในแต่ละวันว่าเราควรจะก้าวเดินไปในเส้นทางใดเพื่อที่ทั้งชีวิตของเราในทุกๆวันจะเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ได้อยู่เสมอลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน